Why? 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 พ่อ มันต้องทำยังไง แบบนี้ พ่อแบบไม่ต้องทำยังไง
ฮะ
พ่อแบบไม่ต้องทำยังไง
อ๋อต้องไปใส่แบตเตอรี่ให้พี่ทีมใส่แบตให้แบตมันหมดครับ
มันก็ปวด พี่ชิมพี่ชิมไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทีมก็มา เอาถือไว้ก่อนลูก เดี๋ยวพี่ทีมมาพี่ทีมใส่แบตให้นะ เอาตัง มันดังหรือยัง แน่ใจ ตาจ้องลงไปเดี๋ยวตาบอด เก็บตาดูโทรศัพท์ อะไร
อ๋อรู้อ่าน เอาไปกินแล้วเอาไปกิน เอา เอาไปกินน้ำเลย
กินเลยพ่อเทให้แล้ว พระเจ้าล่ะ
มันตีว่าหันเด้เราก็เห็นบอกมันตีว่าหันอ่ะ
พระเจ้าไปไหน
อีนี่เก่งนี้มวยนอกอ่ะ